สวัสดีครับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับพี่น้องทอดกระดูกหมูครับพี่น้องมื้อนี้ มีแต่กระดูกล้วนๆเลยครับพี่น้อง กระดูกติดเนื้อเนาะครับ กระดูกติดเนื้อเนาะครับพี่น้อง ทอดเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ไว้กินกับ น้ำพริกมะขามเนาะครับพี่น้อง น้ำพริกมะขามซื้อมาเนาะครับพี่น้องครับ น้ำพริกมะขามเนาะครับพี่น้อง ปุกละ20 บาท ครับกินกับทอดหมูเนาะครับพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ครับหมู ทอดกระดูกหมูติดเนื้อเนาะครับ เดี๋ยวค่อยกลับเนาะครับพี่น้องรอให้เหลืองก่อน รอให้มันเหลืองๆก่อนเนาะครับเปิดไฟแห้งบ่ได้เนาะครับทอด เรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวนำกันเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องหลังจากก็ทอดหมูจนเหลืองแล้วเนาะครับก็เอาใบหูดหอมลงเนาะครับดอก เอาใบหูดหอมมาใส่เนาะครับพี่น้องเพื่อความหอมเนาะครับ หมูกำลังเหลืองแล้วครับพี่น้อง ได้กินบ่ครับพี่น้องใส่ใบมะกรูดนำเนาะครับ พี่น้องหมูกำลังเหลืองแล้วเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวสิ กันสุกแล้วเนาะครับ ใส่ใบหูดหอมเนาะครับพี่น้องทอดกระดูกหมูใส่ใบมะกรูดหอมเนาะครับ เหลืองแล้วครับพี่น้องเหลืองแล้ว แล้วก็จะปิดแก๊สเลยเนาะครับพี่น้อง เหลืองแล้วครับ สุกแล้วครับสุกแล้วมาเด้อครับกินข้าวนำกันเด้อครับ
มันย่างเนาะ มาตักเขาเลยเขาว่าเนาะ มากินชิม คนรักกินแล้วเหรอ กินไปติดเคียว
แล้วก็กินเอาเองนะจะไปกินข้าว
โอ้ยขยับไปอีกหน่อย
จะไปใส่อีก
โอ้ยขยับไปเวลาดิ
น่ะว่าขยับไปหน่อย ขยับไปหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ ทอดกระดูกหมูครับพี่น้องใส่ใบมะกรูดหอมเนาะครับ กระดูกหมูติดเนื้อ น้ำพริกมะขาม ว่าซาน
อืม
มามาครับพี่น้องลองเบิ่งข้าวเจ้ามื้อนี้คือเก่า
<laughs> ข้าวเจ้าคือเก่าบ่ บ่แม่นข้าวเหนียวบ่
บ่มี
บ้านนี้จ้ะข้าวเหนียวข้าวเจ้าอ่ะ
ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้า
อืม
ข้าวสวย
อืม
เขาเจ้าเขาก็คงจักอยู่ค่ะ
อืม
คนอีสานเนาะ
โอ้กระดูกอีหลีพี่น้อง
เจ้าบ่ออกเนาะ มันนี่จ้ะ
เคี้ยวบ่ออกเลย
เคี้ยวบ่ออกก็ต้องให้ออกอะ
แม่น แม่นบ่ติ
อย่าเฮ็ดเล่น
เออบ่รู้เห็นพ่อบ่
ไหน เห็น มาดูดิเห็นพ่อไหม
ที่ไปดูดิ
เห็นหน้าพ่อไหม
หน้าไปเที่ยวแล้ว
เห็นไหม
เห็นบ่ติที่เห็นบ่ดิ ไปที่เห็นบ่
เออ
อืม
มองเห็นไหม
เจ้าดีแม่มันเห็นมึงไปมันก็บ่ฮู้เรื่องแล้วบ่เห็น
เห็นแม่
กระดูกหมูติดเนื้อโอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
อืม
ทอดใส่ใบมะกรูดหอมแซ่บแต่ว่า
มาม่าก็กินหมดแล้วทำไมมันกินไม่หมดเลยมาม่าไม่รอหนู
มา
เคี้ยวอย่างเดียวแขวบ่ดี
เร็ว
ไกลกระทง
แม่นบ่
หนาว
ไปกูดหมอ
เขาทิพย์
มา
เร็ว
มาไม่รอหนู
มามามาเร็ว
มาม่าที่แต่มาม่าไม่กินข้าวแล้วก็ไม่รอหนูด้วย
มามามากินข้าวกับหนูเลยลูก
ได้ไหนที่ไปกินอ่ะ
เร็ว
เดี๋ยวลูก
มาเร็วเร็วเร็ว
แต่ต้องมาคนเดียว
มา มาไป มาเร็วมา
แกงกระดูกหมูกับมี่พี่น้องเอ้ย
มาเลย
มาม่าไม่รอหนูแล้วมาม่าไม่กินข้าวกับหนู
เครื่องแกงที่ทอด
มา มาเลย มาหรือยัง
แต่เราพี่น้อง
เขาทิพย์มาหรือยัง
ที่มาไหม
เขาทิพย์เร็วเร็วรีบมากิน
มาม่า
มาเลยลูก กินข้าวไป
มาม่า
อืม
มา
มาไม่ป้อนหนู
มามา ป้อน
มาเร็ว
มาทำป้อนหนูกันเนี่ย เร็วๆ
นี่น้ำพริกมะขาม20 บาทเลยนะ
อืม
กระปุกหนึ่งนะ
อืม
อืม
ลองน้ำพริกมะขามลองเบิ่งพี่น้อง
อ้อ
กระปุกละ20
อืมแซ่บอร่อย
โอ้เปรี้ยว
อร่อยแซ่บ
เปรี้ยวมากเลย
อร่อยอร่อย
พระเจ้าตำมะขามใส่ปลาร้า คือว่าเลยมาขายกระปุกละ20
หมดหรือยัง อะไร
มะขามอ่อน
นี่หมู
ไม่ใช่
อะไรไม่ใช่เหรอ
มันหนัง
อะไรเร็วๆเอานี่เอาตัวนี้
ไม่เห็นผมเลย ป๊าป๊าไม่เห็นผมเลย ไม่เห็นผมเลยป๊าป๊า
ได้ไม่พูดจ้ะ เห็นอยู่แล้ว
เราชุบเลยแหละ
เห็นก็เห็นป้าน้อยอยู่
ไม่ต้องน้อง ต้องมาสนใจ ต้องมารัก แล้วก็ไม่ต้องมายุ่ง
เห็นเสียงป้าน้อยก็พอแล้ว
โอ้ยเกี่ยวยาก เหนียวแบบนี้
อืมจะบอก
แบบลูกลุ่มหรอก
หนูไม่กินข้าวนะถ้ามา
แบบลูกทุ่งเลยครับพี่น้อง
ถ้าป๊าป๊าด่า มาม่าหนูไม่กินข้าวนะถ้าป๊าป๊าด่าหนู
แบบบ่ขาดเลย ได้ไปกินครับ
ป๊าป๊านั่นแหละกินครับ
จากพวกเรา
ถึงจะทำความโกรธให้ป๊าป๊าครับ
แล้วเอา
ให้ป๊าป๊ากอดคอหนู
ทอดใส่ใบมะกรูดหอมดี
ป๊าป๊าก็แหละ
เร็วๆเขามา
มันเป็นเนื้อไหมครับพี่น้องกระดูก กระดูกติดเนื้อ
เขาทิพย์
หนึ่งสองสามสี่
มันติดกระดูก
เขาทิพย์
เนื้อติดกระดูก
เขาทิพย์ เขาทิพย์เขาทิพย์อย่าให้แม่ไปต้องไปนะเร็วๆต้องไปเรียก
ต้องไปอะไรอ่ะ
ทอดเนื้อหมูติดกระดูก
หนูนะ มาเร็วๆมาเร็วๆ มาเร็ว
ทอดกระดูกติดเนื้อใส่ใบมะกรูดหอม
ไม่ มาม่า ป๊าป๊าด่าหนู
ไม่ด่าหรอกมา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 
แม่ด่าเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ได้ด่าแม่บอกว่าให้หนูมากิน
ด่า
เร็ว
พ่อได้ว่าอะไรดิ
นกเหรอ นกเหรอ
แป๊บนึงนะมาม่า
แกะครับ
มาเร็ว
แกะกระดูก
แป๊บนึงมาม่า
มาก่อนมาก่อนเร็ว
แกะกระดูกติดเนื้อ
เร็ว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 
มาม่าแป๊บนึง
บู ครับ เพื่อเสียออกขาดแต่ว่า
โอ้ย
การสะบัดแล้วครับพี่น้อง
ข้าวทิพย์ <coughs> ขึ้นคอเลย ข้าวทิพย์ก็เอิ้นยากยากที่เร็วๆข้าวทิพย์ อันนี้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิกินข้าวต่อนะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมนำเด้อครับพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ ตอนนี้กินข้าวกับทอดกระดูกหมูติดเนื้อแล้วครับ กับแกงกระดูกหมูติดเนื้อแล้วครับ สวัสดีครับ
ไหน